นะครับ คนที่ควรจะได้ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์
ตื่นแต่เช้าไปกาประชาชนประเทศไปกาประชาชน ประเทศไทยต้องไม่มีเทาเลือกนายกเท้งณัฐพงษ์บัตรสองใบ ประชาชนประชาชนประชาชนใครๆก็กาประชาชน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 ใครๆก็กาประชาชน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  Hello ประชาชนตื่นแต่เช้าไปกาประชาชน ประเทศไทยต้องไม่สีเทา บอกใครใครไปกาประชาชนเพราะโดนทุกเม็ดเด็ดทุกจุดสุดทุกดอก ตื่นแต่เช้าไปกาประชาชน ประเทศไทยต้องไม่มีเทา เลือกนายกเท้งณัฐพงษ์บัตรสองใบ ประชาชนประชาชนประชาชนใครๆก็กาประชาชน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  Hello ประชาชนตื่นแต่เช้าไปกาประชาชน ประเทศไทยต้องไม่สีเทา บอกใครใครไปกาประชาชนเพราะโดนทุกเม็ดเด็ดทุกจุดสุดทุกดอก
เอาว่าไงครับเชียงใหม่ เอ๊ะคำว่าคิดถึงภาษาเหนือนี่เขาว่ายังไงนะ กึดเติงหาตัวเด้อ มากันเยอะขนาดนี้ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย กระผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอประกาศว่าเชียงใหม่แตกเรียบร้อยแล้วครับ และไม่เคยมาเชียงใหม่ครั้งไหน ที่รู้สึกว่าครั้งนี้เราเข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุดครับพี่น้องครับ แล้วกลับมาเชียงใหม่ครั้งนี้ก็มีความลับมาเล่าให้ชาวเชียงใหม่ฟังด้วย แต่ต้องกระซิบนะเอียงหูมาเร็ว ความลับที่หนึ่งคือรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับชาวเชียงใหม่ รู้สึกภูมิใจกับเพื่อนสสทั้ง7คน7เขตที่สู้กันมาตั้งแต่ก้าวไกล พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้แทนราษฎรที่ผู้แทนราษฎรชาวเชียงใหม่ได้เป็นดังดี ถ้าใครคิดอย่างที่ผมพูดปรบมือดังๆยาวๆให้สสของท่านหน่อยแล้ว บินมาจากกรุงเทพเมื่อเช้า มาหาชาวเชียงใหม่ เห็นคนเต็มไฟ เป็นฝรั่งบ้าง เป็นนักท่องเที่ยวคนจีนบ้าง ก็รู้สึกว่าเชียงใหม่น่าจะลืมตาอ้าปากได้แล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิดวิกฤตโควิดวิกฤตโควิดและ PM 2.5 ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่จะสบายดี ความลับที่สองที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน ว่าวันนี้ไม่ได้พูดเป็นคนสุดท้ายดีใจมากครับ เพราะวันนี้ผมจะมาพูดแนะนำแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนพี่ชายของผม อาจารย์ต้นวีรยุทธ์ตบมือดังๆหน่อยแล้ว พี่น้องทราบไหมครับว่าคนที่พูดสุดท้ายปิดเวทีเหนื่อยมาก มันต้องจำทั้งนโยบาย มันต้องมีเมสเสจทางการเมือง มันจะต้องว่าทำให้เวทีปราศัยมันยิ่งใหญ่ วันนี้พิธาไม่ได้พูดเป็นคนสุดท้าย เป็นความลับที่รู้สึกว่าโอเคสบายใจที่ได้แคนดิเดตนายกคนเก่งอย่างอาจารย์ ผมพบกับอาจารย์ต้นวีรยุทธ์ครั้งแรก ตั้งแต่เดือนธันวาปี 2561 ตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่ ผมเตรียมขึ้นปราศรัยเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร อาจารย์ต้นเดินเข้ามาบอกผมสอนอยู่ญี่ปุ่น อยากเป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็ทำความรู้จักกันมาเป็นเวลานาน แล้วนายแคนดิเดตนายกทั้ง3คงทั้งนายกเท้งทั้งไหม ทั้งอาจารย์ต้น ผมสนิทกับเขามากที่สุดครับ อาจจะเป็นเพราะวัยอาจจะเป็นเพราะอายุปีนี้อายุ 46 พอดีเลยตรงกับหมายเลขของพรรคนายเนี่ย แล้วก็เป็นพ่อที่มีลูกสาวเหมือนกันผมคิดว่าถ้ามีนายกแคนดิเดตนายกคนไหนของพรรคประชาชนที่ใกล้กับพิธามากที่สุดคนนั้นคืออาจารย์ต้นครับพี่น้องครับ ถ้าเท้งคือนายก AI เพราะเก่งเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี ถ้านายกไหม คือนายก Encyclopedia ถามอะไรรู้หมดไปหมดเลยทุกเรื่อง ชาวเชียงใหม่ตอนนี้เป็นยังไงนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ปีนี้เพิ่มมากกว่าปีที่แล้วไหมยังเป็นเมืองปราบเซียนอยู่ไหมไหมตอบได้หมดทุกอย่าง อาจารย์ต้นนี่คือนายกวิสัยทัศน์นายก vision เป็นคนที่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คืออะไรครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนวิสัยทัศน์ก็คือการรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเราคืออะไรเมืองของเราคืออะไรประเทศของเราคืออะไรทวีปของเราคืออะไรแล้วสามารถไปเชื่อมกับโอกาสกับความท้าทายที่อยู่รอบนอกได้ นี่คือคนที่เข้าใจว่าวิสัยทัศน์คืออะไร แล้วคนที่คิดแบบนี้ได้ตลอดเวลาคืออาจารย์ต้นตอนอยู่ก้าวไกลนี่เวลาเข้ามา present หรือเวลาเข้ามาช่วยเรื่องเกี่ยวกับแคมเปญนี่ผมตบเข่าอย่างนี้เลยต้องเข่าข้างขวานะเพราะเข่าข้างซ้ายเจ็บอยู่ ตบว่าคิดเหมือนกัน ตรงกันในทุกๆเรื่องในการที่จะบริหาร ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คราวนี้ความลับที่3ก็คือผมเองเนี่ยก็อยากจะฟังเขาเหมือนกันว่าวิสัยทัศน์กับเมืองเชียงใหม่คืออะไรบ้างหลังจากที่เราประสบความสำเร็จกันมาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมพรบสุราก้าวหน้าก็ได้ในระดับหนึ่งพรบชาติพันธุ์ก็ได้ในระดับหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับพรบแรงงานต่อไปนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่อาจจะคุณแม่อย่างเดียวสามารถลาคลอดเพิ่มได้จาก90วันเป็น120วันอันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวเชียงใหม่แต่ในขณะเดียวกันเมืองที่ทุกคนอยากจะมาเที่ยว เหมือนนักท่องเที่ยวที่บินมากับผมเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเชียงใหม่นี่ไม่เป็นสองรองใครเรื่องการท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง แต่ผมทำการบ้านมาก่อนลงพื้นที่ปรากฏว่าจำนวนอัตราคนที่ฆ่าตัวตายมากที่สุดในประเทศไทยท็อป 5 อยู่ที่เชียงใหม่ จังหวัดที่พบกับภัยพิบัติมากที่สุดในประเทศไทยคือเชียงใหม่ อันนี้เอามาจากสภาพัฒน์ มันเป็นไปได้ยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง เชียงใหม่เมืองที่ผมรัก เมืองที่คนทั่วโลกรัก เมืองที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาอยู่ที่นี่ กลับเป็นเมืองที่คนเมืองคนเชียงใหม่ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ หรือต้องพบกับภัยพิบัติมากมายตลอดเวลามากกว่าที่อื่นในประเทศไทย คนที่มีวิสัยทัศน์เท่านั้นที่จะคิดออกว่าจุดแข็งของเชียงใหม่คืออะไร จุดอ่อนของเชียงใหม่คืออะไร โอกาสของเชียงใหม่คืออะไร ความท้าทายของเชียงใหม่คืออะไร เมื่อมันรวมกันแล้วมันจะสามารถออกมาเป็นวิสัยทัศน์ได้ ว่าอีก 3 ปี 4 ปีข้างหน้า รัฐบาลประชาชนสมัยที่ 1 ออกมาแล้วเชียงใหม่จะหน้าตาเป็นอย่างไร ผมจึงมารวมตัวกับท่านที่นี้ แล้วอยากจะฟังครับว่าวิสัยทัศน์เชียงใหม่ปี 2030 หรือ Vision เชียงใหม่ 2030 หน้าตาจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ผมกลับมาคราวหน้ามาช่วยหาเสียงให้รัฐบาลประชาชนเป็นสมัยที่ 2 ให้ครบ 8 ปี ครบ 8 ปีเมื่อไหร่ พิธากลับมา ชัยธวัฒน์กลับมา ก้าวไกลกลับมา ฟูลทีม ถ้าใครอยากจะฟังวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตพรรคประชาชน พี่ชายอันเป็นคนที่รักที่มี DNA คล้ายพิธามากที่สุดปรบมือดังๆให้ฟังหน่อยแล้ว ก่อนจะลงเวที ถ้าคิดถึงกันจริงๆ ชาวเชียงใหม่ต้องไม่แบ่งใจ ส้มสองใบ รวดเดียวจบ คราวที่แล้ว 460,000 คะแนน ออกมาใช้สิทธิ์กันล้านหนึ่งได้เกือบครึ่ง ยังไม่สามารถที่จะไปถึงเส้นชัยได้ ชนะแล้วแต่ยังไม่ถึงเส้นชัย คราวนี้เอามาทำให้มันจบๆไป ทั้งชนะและถึงเส้นชัย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์ต้นวีรยุทธ์ แคนดิเดตพรรคประชาชน